มามามาพร้อมแล้ว มาเล่นอะไรกันเลยดีกว่า
มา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 ผมก็พร้อมครับ มาครับเราจะเล่น Battle Royale ก่อนนะครับผมแต่ผมจะเชิญคุณสองนะครับ สวัสดีผู้ชมที่ดูไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ภูกับผมนะครับ Big Film นะครับ ผม เอ เค เอ Big Film ครับ yeah แล้วก็เจ้าของช่องนะครับ ซึ่งไม่พูดอะไรเลยครับ คุณ Two Minute นะครับ
<laughs>
Come on man ลุยเลยไหมเฮ้ย มันมีบทใหม่ มันมีโหมดใหม่มาว่ะ อะไรเนี่ย บี อาร์ อะไรสักอย่าง
หมดเลยวะไหนลองดิลองดิ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะกดเลยแล้วกันนะ มันบอกว่ามันมาแค่สองวันแล้วเหลือเวลาอีกสองวันสิบเก้าชั่วโมงถึงจะเล่นบทนี้นะครับ
ไปไปไปลองเลยไปลองเลย
หมายถึงว่ามันจะจบแล้วนะ โอเค let's go ไอ โอ้แดด ผมรู้สึกมึนเมามากเลยอะเพื่อน
มันเมาเลยวะ
ผมเมาแดดมากเลยอะเพื่อน
ดีนะที่เมาแดดถ้าเมาตีนนี่อีกเรื่อง <laughs> อีกอย่าง
ก็อ่าเดี๋ยวเรามาชี้แจงก่อนนะว่าในระหว่างเนี่ยที่เราเฮ้ย
หยอกหยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่น
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอเรื่องชี้แจงก่อน คือในระหว่างที่หลายวันนะที่เราไม่ได้ stream นะครับ คือ
อืม
ไม่ใช่อะไรนะครับ เพื่อนผมไม่มีเวลา แล้วผมก็ไม่มีเวลา ใช่ไหมเพื่อน
ก็ไม่ไม่มีเวลานะคู่อ่ะพอดีผมก็ ติดธุระด้วยครับช่วงนี้
มีโอกาสนะครับ
มีติดธุระ
มีโอกาสได้มีมีเวลาแล้วนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เหมือนรู้สึกว่ามันคล้ายๆเกมไอ้นั่นเลยของ dot io อะครับ เหมือนว่า oh shit man กูโดนยิง
เฮ้ย
oh shit กูต้องซ่อนตัว man
อะไรเนี่ยทำทำ ทำไมกูเป็นรถอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้หมดอะไรเนี่ย เฮ้ย
มันมันเป็นโหมดเล่นซ่อนหาเว้ย
เอาจริงเหรอ
อ๋อ come on man กูโดนฆ่า
อ๋อ
holy shit เอ้ยสนุก
เออเออ โอเคเฮ้ยเท่ดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเราเราต้องเนียนใช่ไหม
เฮ้ยได้ได้วะได้วะมัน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 
เออเราต้องเนียนเราต้องเนียน
เออมึงต้องแอบให้เนียนอะ โอ้โหกระโดดขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย คงเนียนตายฮะ
ตายดิรอเหี้ยอะไร
มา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 ผมบอกเลยนะเรื่องการซ่อนแอบอ่ะเอาเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
มาตอนนี้ผมเป็นเก้าอี้นะครับเดี๋ยวเราขอหาที่ลงอ่ะเก้าอี้เก้าอี้กูเป็นเก้าอี้กูต้องไปไหนวะ ไอ้เหี้ยกูเก้าอี้ไหนไปไหนดีวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้คือเริ่มแล้วเหรอ
กูเป็นเก้าอี้กูจะไปไหนดีวะ เออไอ้เหี้ยกูจะไปไหนดีเนี่ย เออโอ้มีรถอยู่ในบ้านด้วย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้วกูเป็นของยังไง
เฮ้ยเพื่อน
เออนี่มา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 บอกเลยกูเนียน
โอ้ยตายเถอะโอ้คนมาแล้วโอ้โอ้
กูเนียนกูบอกเลยกูเนียนที่สุดในโลกแล้วกูเนียนสุดแล้วเนี่ยมึงดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยมันล่าแล้วมันออกล่าแล้วนะทุกคน โอ้ holy shit man ผมต้องหาที่ซ่อนก่อน
เออ
ตอนนี้เป็นไงบ้างเพื่อนได้ที่ซ่อนยัง
กูได้แล้วกูนิ่งแล้ว
บั๊กแล้วกูทำบั๊กแล้ว
กูบอกไอ้เหี้ยแล้วมึงดูแล้วมึงดูใครแม่งเป็นต้นไม้เหี้ยแล้วต้นไม้แม่งโดดได้ด้วย
เออ
คงเนียนไหนสัส
รถลงน้ำรถลงน้ำ แม่งปั่นจริง
เฮ้ยแล้วมันเดี๋ยวนะ
ปั่นจริงกูบอกเลย
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เฮ้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนได้
อ่าเขาบอกว่า มันบอกว่าตำแหน่งกูถูกเปิดเอาไอ้เหี้ยนี้เนี่ย โอ้ holy shit man
ไอ้ สัตว์เลย เมื่อกี้กูเปลี่ยนเป็น airdrop ไอ้เหี้ยกูเอ้ยกูไม่ไม่เนียนเลย
มันมามาแล้วโอ้ยมันตามกู เฮ้ย ยเฮ้ยกูเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโอแดมโบ
มึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนวะ
โดนนี้จังหวะ <laughs> โดนนี้โดนนี้โอ้โดนยิงตายโอ้เช
เออ
โคตรป่านเลยอ่ะ
ผมบอกเลยนะว่าเรื่องการซ่อนแอบผมอะครับคุณฟิล์มผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยเนียนที่สุดละ มา
โอ้โหขนาดนั้นเลยแล้วครับคุณสอง
มา <laughs> บอกเลยไม่มีใครเอาผมได้ไม่ไม่มีใครจับผมได้พูดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอติดตามดูเพื่อนผมก่อน เอ่อตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตอีก กี่คนวะ
มันมันดูยังไงอ่ะไม่รู้ไม่ไม่รู้เลยอ่ะเล่นครั้งแรกอ่ะไม่รู้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เราไม่สามารถรู้เลยว่าใครคือผู้รอดชีวิต
เออ
โอเคน่าจะจบ turn นี้แล้วครับ
ไม่แล้วคือปุ่มมันมันคือมันคือปุ่มอะไรวะเพื่อนไอ้มึงเห็นรูปหมีปะ
โอ้ถือเป็นเกมที่ผ่านมากสอง
รูปหมีอ่ะไอ้เหี้ยไม่เนียนเหรอเดี๋ยว
อ่ะ
ไอ้สันไม่เนียนไอ้เหี้ยไม่เนียน ไอ้เหี้ยหาย
<laughs>
ไม่เนียนเหรอวะเก้าอี้เมื่อกี้
ผมผมรู้สึกว่าผมเนี่ยอยากจะขายเพลงตัวเองจังเลยอ่ะโอ้ยเนาะ
โอ้ยเขารอเพลงเขารอเพลงเต็มอยู่เนี่ยเพลงเต็มอ๋อไม่เนียนวะตายเฉยปะ
เฮ้ย เอาเพลงเต็มเลยเหรอครับเพื่อน
เออเมื่อไหร่เพลงเต็มคุณจะออกครับเนี่ยผมรอฟังอยู่ครับ
โอ้ จะให้กูร้อง จะให้กูร้องเพลงเต็มจริงเหรอ
เออเขารอกันอยู่เนี่ย แค่ intro นี่แบบว่าแค่แบบแบบก็ยังกินใจแล้วอะครับน้องๆพูดตรง
<laughs> กูโดนแล้ว มัน <laughs> ล่อกูแล้ว โอ้มันล่อกูแล้ว
ๆไอ้เหี้ยเนียนตายแหละมึงดูดิไอ้เหี้ยนั้นมันโดดได้ด้วยนะ
มันไม่เจอกูหรอกกูกูหลบอยู่หลังต้นไม้นะกูเนียนมากเออคุณสองคุณลองกด spacebar แล้วกระโดดดูสิคุณจะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ป๊อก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 มันลากกูแล้ว
ครับผม
เฮ้ย
ไม่รู้ว่ามัน เปลี่ยนมันเปลี่ยนไอ้อันนี้ยังไงวะ
come on man
ผมตอนนี้ผม
โอ้ โอ้ shit โดนฆ่าแล้ว
เฮ้ยทำไมกูเนียน เฮ้ยกูเปลี่ยน <laughs> กูแปลงเป็นตัว เอ็ม อ่ะมึงเห็นนะมันจะเป็นตัว เอ็ม ที่มันเป็นอันนั้นอ่ะ
มันแปลงได้ด้วยเหรอ
เออเนี่ยกูเป็นตัว
มันแปลงร่างได้ด้วยเหรอ
ที่มันเป็นตัว เอ็ม อ่ะมึงเห็นปะที่มันเป็นเอฟเฟกต์ตัว
เฮ้ย โอ้
เอ็ม อ่ะ
เฮ้ยคุณสอง
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มันเดินผ่านกูเฉยเลย
เฮ้ย
<laughs> มันไม่รู้ว่าเป็นกูเว้ย อย่างเนียนน่ะ
คุณสองตอนนี้เนี่ยไอ้คุณสองผมเป็นรูปปั้นว่ะคุณสอง เฮ้ยคุณอยู่ตรงไหนเนี่ย
รูปปั้นอะไรรูปปั้นอะไร ผมอยู่เนี่ยอยู่อยู่อยู่ข้างนอกอ่ะผมผมเป็นตัว
ผมเป็นรูปปั้น ของโมเดลเกมนี่แหละ
เป็นตัว เอ็ม อ่ะมันคือตัว เอ็ม ตัว เอ็ม ไม่รู้มันคือตัว เอ็ม อะไรอ่ะ เนี่ยผมเนียนสุดแล้วอ่ะเขาวิ่งผ่านผมไปเขาไม่รู้ว่าผม ว่าเป็นผมอ่ะดูดิเอาดิ อ่าอ่าดูครับดูครับน้องๆอ่ะเนียนสุดแล้ว
เฮ้ยผมโดนล่าว่ะ เฮ้ยผมโดนล่าว่ะทุกคน oh shit man oh man oh oh my god man oh my god oh my god ทำไมต้องเป็นกูไอ้เหี้ย <laughs> ทำไมต้องเป็นกู คนอื่นก็มีกูตายหลายรอบแล้วกูไปเลยกูกระโดดกระโดดหนีเลย <laughs> อ้าวกูโดนสอย
มึงอยู่ไหนวะมึงมาหากูดิมึงเดินมาหากูดิมึงเดินมาหากูดิกูอยู่เนี่ยฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ย
กูโดนสอย โอ้ โอ้
ซ้ายฝั่ง
กูจะโดนสอยอยู่แล้วเนี่ยเออผมต้องหนีมันนะผมต้องหนีมันไม่งั้นผมผมโดนสอย
เฮ้ยมีคนด้วยวะ
คือโอ้
ไอ้เหี้ยมึงไปไกลๆกูดีไอ้เหี้ยเสาไฟเนี่ยเสาไฟมึงดูเดี๋ยวเสาไฟไม่มัน มันมาทำอะไรกับกูเนี่ยเดี๋ยวกูก็โดนไปด้วย
เอาเป็นคนเฉยเลย
มึงดูดิมันไม่ยอมไปไหนอ่ะอยู่กูก็ตายห่าหรอก
เอ้ยตานี้ต้องรอดตานี้ต้องรอดเดี๋ยวผมเนี่ยจะหลบอยู่ตรง
ผมผมผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่ครับผมเนียนอยู่
ซ่อนซ่อนอยู่ตรงตรงหลังโขดหินนะเขาน่าจะจับผมไม่ได้แน่นอนนะสอง
นี่กูอยากเห็นจอมึงจังเลยว่ะเพื่อนมึงมึงอยู่ตรงไหนวะทำไมมันดูไม่ได้
อ่าตอนนี้ผมดูลาดลาว ผมระดับนี้แล้วผมไม่เคยหรอกผมผมผมไม่อยู่หรอกในสนามนะนะ ผมมาอยู่ด้านนอกสนามคอยซ่อนแบบแบกิวนะ อยู่หลังก้อนหิน นะครับ อ่าเดี๋ยวผมบอกทิศให้แล้วกันอ่าคุณสองเดินมาทางทิศสองหนึ่งศูนย์นะครับ เดินมาทางสองหนึ่งศูนย์ถ้าคุณอยากเจอผม
ผม ผมไม่ไปครับผมคิดว่าผมอยู่ตรงนี้ผมปลอดภัยสุดแล้วผมเนียนสุดแล้วครับตอนเนี้ย
โอ้มีรถนะครับมีรถลงไปแล้วหนึ่งคันนะครับตอนนี้โอ้ตามไปด้วยบันไดโอ้โหไอ้ตายเถอะ นี่มันเกมซะโอ้โหหลังคาเดินได้โอ้คนมาแล้วไปดีกว่า เออโดดโดดโดด ไอ้เหี้ยมัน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 ห้าวกันจังวะถิ่นนี้
เฮ้ยไอ้ยี่กูไม่เนียนเลยอ่ะไอ้สัตว์ไอ้ไอ้นี่มันมาอยู่ใกล้กูอ่ะเฮ้ยยังเนียนอยู่ยังเนียนอยู่ยังเนียนอยู่
อ่าคุณสองคุณต้องเก็บแฟดนะเกมนี้ถ้าคุณไม่เก็บแฟดเนี่ยอ่าที่ชาร์จคุณมันจะชาร์จช้านะ
ขัดอะไรวะเพื่อน
ใช่ไหมใช่ไหม
ขัดอะไรวะกูเนียนอยู่กูเนียนอยู่เดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่เนียนละ
อีก เราต้องเอาตัวรอดอีก เฮ้ยเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ในอีกประมาณแปดสิบกว่าวิโอ้ shit man
ยังเนียน อยู่ ยังเนียนอยู่ยังเนียนอยู่
โอ้ย
ยังเนียนอยู่
มีคนโดดลงน้ำมีคนโดดลงน้ำกูโดดลงด้วย
ไอ้เหี้ยกูไม่เนียนสัตว์ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไงวะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้โดดลงน้ำแม่งโคตรเนียนเลยเพื่อน เฮ้ย
มันยิงกูไม่ได้ แม่งโง่ มันยิงกูไม่ได้มันไปยิงฐานกูอ่ะไอ้เหี้ยมันต้องยิงตัวกูไอ้เหี้ยมึงดูดิ แต่มันจะเอากูให้ได้นะเราอ่ะเฮ้ยไม่เอาอ่ะ มันถอยแล้วครับมันถอยแล้วครับ
เออคุณสองคุณใส่ร่างตัวไหนเนี่ยผมอยากรู้จังเลยอ่ะ
ผมคือตัว เอ็ม อ่ะคุณเห็นตัว เอ็ม ไหมตัว เอ็ม สีเหลืองๆในแมปอ่ะ
ตัวเอ็ม ตัว เอ็ม เหรอ
ใช่เห็นตัว เอ็ม ไหมตัว เอ็ม สีเหลืองๆอ่ะ แต่ผมเป็นตัว เอ็ม อยู่ผมเนียนอยู่เนี่ยเห็นไหมผมรอดแล้วเนี่ยมันยิงมันยิงผม ไปแล้วมันก็ไปแล้วนะมันไม่มายิงต่อแล้ว เนียนหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็เนียนอ่ะยังเนียนอยู่
แต่ผมกดตัวเอ็ม แล้วทำไมมันมันผมผมลองกดตัว เอ็ม แล้วคุณสองมันขึ้นเป็นรูปแผนที่นะผมงงมากเลยอ่ะผมจะต้องทำยังไง
ผมหมายถึงว่าผมเป็นตัว เอ็ม ครับคุณฟิล์มผมคือตัว เอ็ม ตัว เอ็มเห็นตัว
อ๋อ
เอ็ม สีเหลืองที่หมุน
ผมก็นึกว่า อ๋อเอ้ยมีคนไฟดิสโก้เอ้ยโอ้มีคนเป็นไฟดิสโก้
เออนั่นแหละนั่นแหละผม แล้วผมอย่างเนียนนะแล้วผมอย่างเนียนนะครับ
อืมส่วนผมเป็นตู้ตู้ขี้นะครับ <laughs> กูไม่ใช่ตู้โทรศัพท์แต่กูเป็นตู้ขี้ไอ้ โอ้กูโดนยิง Holy shit man ถอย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  อาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มอาจิ้มน้ำจุ่ม อ่า winner ว่ะ
ชนะปะวะ เฮ้ย
เออ winner
ชนะเฉยอะไรวะเนี่ย ชนะเหรอเนี่ย มันคือแชมเปี้ยนอ่ะมันคือว่าแชมเปี้ยนอะคืออะไรวะ
โห อืม